ทำการ ถอดคอนโซลออกแล้วนะครับ นี่ก็คือรถ Nissan X Trail นะครับ ยกออกหมดเลยนะครับเนี่ยตำแหน่งของตู้แอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชุดตู้แอร์ที่ผมยกออกไปเนี่ยผมเอาพวกคอนโซลข้างออกไปแล้ว นี่ครับ นี่ก็คือชุดตู้แอร์ที่ผมเอาออกมานะครับ หรือคอยเย็นจะอยู่ในนี้ครับ นี่ครับจะอยู่ตรงนี้ ผมยกออกมาหมดแล้ว ก็จะอันนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูคอนโซลที่รื้อออกมานะครับ สำหรับนี่ก็คือคานหน้านะครับเนี่ย ตัวคานหน้าแล้วก็คอนโซล เนี่ยครับ รื้อออกมายกไว้นี่แยกตู้แอร์ออกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะถอดตู้แอร์ออก โอ้โหนี่ให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่แหละ นี่ก็ถุงลม ก็ติดกับคอนโซลนี่เขาเรียกคอนโซล ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ